เกมต่อไปที่เราจะมาเล่นคือเกมอะไรครับท่านผู้ชม
เกมแปะ
เกมแปดเสานะฮะ
เขาเรียกว่าเกมจระเข้
วิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับ ให้มีผู้เล่นทั้งหมดอยู่ประมาณ 4 คนหรือ 5 คนนะฮะ และให้คนใดคนหนึ่งเป็นจระเข้และที่เหลือก็จะเป็นผู้รอดชีวิต เป็นเหยื่อ นะฮะ
ใครแพ้ก็คนผู้ชายเป็น
ใครเป็นเสาคนสุดท้ายเป็น ไม่ได้ น้องแนทเป็นนะฮะ เสื้อฟ้าคนนั้นเป็นนะฮะ วิธีการเล่น ฟังกติกาให้ดีกฎกติกาการเล่นง่ายๆฮะก็มีผู้เล่นอยู่ทั้งหมด 4 คนหนึ่งใน 4 คนนี้ต้องมีคนใดคนหนึ่งเป็นจระเข้ซึ่งก็คือน้องเสื้อฟ้าคนนี้ก็คือน้องแนทนะฮะและที่เหลือเป็นผู้รอดชีวิต หรือก็คือเหยื่อของจระเข้ผู้ล่านี่เองนะฮะ
ใครเอามือออกจากเสาคนนั้นโดน
ซึ่งผู้เล่นที่แปะเสานี้จะแปะเสาได้ไม่เกิน1 นาทีนะฮะต้องเปลี่ยนเสาไปเรื่อยๆมีเสาอยู่ทั้งหมดประมาณเกือบ10 กว่าเสาเลยนะฮะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆห้ามซ้ำกันซ้ำได้แต่ต้องไม่เกิน1 นาทีอย่าอยู่นานเกินนะฮะโอเคเกมจะเริ่มแล้วนะมันนี้ let's go โอเคครับน้องเป็นจระเข้ก็ไปตามจับอีกเหยื่อทั้ง3 คนนี้เลยนะฮะ คนที่ไม่ได้แปะเสาอยู่ก็ไปจับเลยนะฮะ ยืนโม่อยู่ตาเร็ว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 เกือบ โอ้ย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 เดี๋ยวผมเป็นตากล้องผมจะถ่ายให้มันดีนะฮะ นี่เสื้อเหลืองนะฮะโอ้โห จระเข้ต้องว่องไวกว่านี้และต้องใช้ความว่องไวใช้ความเร็วแต่ว่ามีทั้งหมดอยู่หลายเสาเลยนะฮะในอาคารแห่งนี้ที่เราอาศัยอยู่นะครับ โอ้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 เปลี่ยนแล้วมา รอนะฮะแต่ถ้าเหยื่อหรือผู้รอดชีวิตเอามือแปะเสาอยู่จระเข้ก็ไม่สามารถจับได้นะฮะต่อให้ยืนอยู่ใกล้ และจระเข้ก็ไม่มีสิทธิ์ไปยืนเฝ้าเหยื่อตรงนั้นนะฮะไม่งั้นมันจะโกงเกินไปก็ต้องอยู่ห่างเอาไว้บ้างนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับมา เนี่ย โอ้ ไป ไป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 โอ้ โอ้ เจ็บคอใช้เสียงมากไปหน่อย โอ้เหมือนจระเข้จะเริ่มเหนื่อยแต่ไม่ย่อท้อนะฮะ เหยื่อจระเข้บอกว่ากูจะต้องกินเหยื่อให้ได้สักคนหนึ่งเหยื่อชุดใหญ่ก็คือเสื้อเหลืองนั่นนะฮะ เนื้อแน่นเนื้อโตนะฮะกินได้ทั้งปีก็ไม่หมดนะฮะกินได้ทั้งเดือนก็ไม่หมดนะครับ อันนี้ ยืนเฝ้าไม่ได้นะฮะ ต้องพักบ้าง โอเคเดี๋ยวผมจะตามจระเข้ไปโอ้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะฮะ โอ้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  เกือบไปแล้วนะฮะพลาดฮะโอ้ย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 เฮ้ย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  เฮ้ย จะมีการยืมฟ้านะฮะโอ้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  แตะเสาแล้วและอีกคนหนึ่งหายไปไหนตามไปตามไปตามไป ตามไปตามไป ตามไปตามไป โอ้ นี่โอ้อันนั้นก็เป็นเสานะฮะนับครับถือว่านับ ไปเลยเว้ยไปเลยเว้ยอยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะท่านผู้ชม โอเค เหยื่ออยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นเสาถือว่านับนะฮะ แล้วมาซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วน้องแนทจะหาเจอไหมไม่รู้ นะครับ เสานะฮะท่านผู้ชม แล้วน้องแนทอยู่ไหนเนี่ยอ๋อจระเข้อยู่นั่นไง มาแล้วมาแล้วนั่นนี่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 เฮ้ เฮ้ อยู่เสาได้นานๆนะครับท่านผู้ชม มาเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อนะฮะ มือไม่แปะเสานะมือไม่แปะเสาจับเลยจับจับจับ เดี๋ยวให้ตัวเล็กนี่เป็นก็ได้นะฮะแต่ว่า ให้น้องแนทจับคนใดก็ได้สักคนหนึ่งและให้น้องเบสเป็นนะฮะ เดี๋ยวมา จะกอดเสานานเกิน1 นาทีนะฮะเปลี่ยนเสาบ้างระหว่างที่จระเข้เผลอ ยังไม่ถึงนะฮะแต่ก็รีบๆเป็นการยืนเฝ้าไปมา นี่ อย่ากอดเสานานเกินนะฮะ และเสื้อเขียวนั่นไปไหนแล้วนะฮะเดี๋ยวไปตามเสื้อเขียวนั่นมาก่อนนะฮะ มาอยู่ตรงนี้บ้างนะฮะไม่งั้นเสื้อเขียวเป็นนะครับ เอา เอา เอาขังเลยขังเลยไม่ต้องออกมา ทำอะไรอยู่ในห้องไม่ออกมา ต้องขออภัยเรื่องคุณภาพกล้องด้วยนะครับท่านผู้ชม ไม่มีการใช้ครับ เราจะนึกว่ามา เร็ว เอ้ยซ่อนอยู่ในนั้นเอ้ยนี่ จระเข้ก็มีสิทธิ์เข้าไปอยู่ในห้องได้นั้นนะฮะไปนั่งเฝ้าอยู่เลยนะฮะ เอาปิดตูไม่ให้เข้า ปิดตูไม่ให้เข้า จระเข้ก็ปีนหน้าต่างเลยนะฮะจระเข้ก็สามารถปีนได้นะฮะปีนหน้าต่างเข้ามาเลย <laughs> ออกมาเลยนะฮะระหว่างที่จระเข้อยู่หน้าห้องนะฮะ เอาปิดหน้าต่างเลยไม่ให้ <laughs> เปิดหน้าต่างหน่อยนะฮะท่านผู้ชม โอเค
กาก
<laughs> ดูเหมือนจระเข้ตัวนี้จะเริ่มหมดความอดทนเลยฮะ ในเมื่อสองคนอยู่ในห้องแล้วทำไมไม่จับเสื้อเหลืองอ่ะเออว่ะยืนแบบสบายสบายจระเข้ไม่เห็นจระเข้ตาบอด
กลาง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 
<laughs> อะไรวะเมื่อกี้พูดอะไรกูไม่ได้ยิน เป็นไงฮะน้องเบส มา นั่งอยู่ในห้องนะฮะ เอ้ย มือเป็ดเสาอยู่นะฮะตอนนี้ชื่อเหลือง แน่เกือบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมมา เราไปตามกล้องเราต้องมีสปิริตในการทำงานนะฮะ ต้องถ่ายดีนะฮะอย่าละสายตานะฮะท่านผู้ชม ไม่เอาอย่าทำแบบนั้นนิสัยไม่ดีเดี๋ยวจับโยนลงคลองเลย จะจับโยนลงสระน้ำตรงนั้นให้ปลากินซะเลย มา กลาง
ตอนนี้นะครับ
เอ้ยไม่ได้มือแปะเสาอยู่แปะตัวแล้วก็จริงแต่ยังมือแต่เสาอยู่นะฮะไม่ได้ ไม่งั้นจระเข้ก็จะเสียเลือด